จุดสำคัญนะครับที่ Marker Dao ยังคงมั่นคงอยู่ณตอนนี้ และก็ระบบของ Marker Dao เนี่ยยังเข้มแข็งอยู่ และอันเนี้ยจะเป็นบทเรียนให้กับทาง LUNA หรือ TERRA เหมือนกัน โดยเฉพาะ LUNA Classic ถ้าเกิดคุณจะกลับราคาที่ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ Marker Dao เป็นแบบอย่างอะไรให้กับคุณได้บ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
คุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมเรื่องเกี่ยวกับคู่แข่งคนสำคัญของ LUNA หรือ TERRA และก็ลูกค้าคนสำคัญของเครือข่ายนี้นะครับ เป็นคนทำลาย TERRA หรือ LUNA ด้วยนะครับ นั่นก็คือเหรียญ Stablecoin ได นั่นเอง หรือเครือข่ายของเขาก็คือ Marker Dao วันนี้ Marker Dao ออกมาทำการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวฟลัดด้วย แต่น่าสนใจว่าบทวิเคราะห์สิ่งที่ทางทีมงานนะครับ แล้วก็ทางคนที่ดูแลนะ Marker Dao พูดถึง TERRA TERRA ต้องทำอย่างนี้นะครับ เขาถึงจะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และไม่โดนทำลายมาอีกครั้งหนึ่ง เอาแหละ เดี๋ยวข้อมูลเราไปติดตามข้อมูลในตัวคลิปนี้นะครับ แล้วก็เราจะวิเคราะห์หลังคลิปนี้อีกทีนะครับ เราไปวิเคราะห์ตัวข่าวก่อนดีกว่า ในตัวข่าวนักพัฒนา Season Ethereum นักลงทุนที่ปรึกษา Mariano Canti อดีตหัวหน้าของ Marker Dao ผมขอเรียก มิสเตอร์ Canti แล้วกันนะครับ คนนี้ก็ได้ออกมาเขียนใน Twitter นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วว่าเกียวมรณะเนี่ย หรือว่าจุดจบของ TERRA เนี่ยเขามองเห็นเลยนะในอนาคตนะครับว่า TERRA เนี่ยจะเกิดแบบนี้ขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งในคำแถลงการก็เขียนถึงคนหนึ่งนะครับ ชื่อไซรัส นอยาซี ผู้ร่วมงานในทีมของ Marker Dao นะครับ ตั้งแต่ปีเมปี สองพันสิบแปด เดือนเมษา โดยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับ LUNA หรือ TERRA อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเดาไปก่อนหน้านั้นสัก สองสาม ปีแล้วนะครับว่า TERRA ต้องเกิดแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือการล่มสลาย ในช่วง ยี่สิบสอง กรกฎาคมของปีนี้นะครับ ก็มีท่านหนึ่งนะครับ เป็นคำแถลงการของลินดาเซีย ผู้มีประสบการณ์ทางด้านบล็อกเชน อดีต พี เอ็ม ของ Coinbase โดย Nan Yusi นะครับ เขาก็ได้ให้ความเห็นนะครับว่า เอ่อ เรื่องของอัลกอริทึมเนี่ย ในการกับผูกของสินทรัพย์เนี่ย ถ้า stablecoin เนี่ย ตัวหนึ่งจะแข็งแกร่งได้อย่างใดนะครับ ต้องผูกสินทรัพย์ไว้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเห็นแล้วว่าทาง TERRA หรือ LUNA เนี่ย ได้ผูกกับสินทรัพย์ไว้ประเภทเดียวนะครับ คือมีการผูกสินทรัพย์ไว้หลายเหรียญนั่นแหละ แต่ประเภทเดียวคือคริปโตนะครับ ซึ่ง DAI เนี่ยเขาผูกสินทรัพย์นะครับ ในระยะแรกเขาผูกกับดอลลาร์นะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็น อ่า Ethereum นะครับ สลับกันไปแล้วแต่ตัวของ อ่า ความได้เปรียบของสินทรัพย์นั้นๆนะครับ หรือค่าเงินนั้นๆ โดยมีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Nubit หรือ ยู เอส เอ็น บี ที เป็นเหรียญหนึ่งที่มาก่อนหน้าของ LUNA หรือ TERRA นะครับ ก็ใช้อัลกอริทึมแบบเดียวกับทาง LUNA หรือ TERRA นั่นแหละ แล้วปัญหาคือว่าประวัติศาสตร์ย่อมซ้ำรอยนะครับ อัลกอริทึมแบบเดียวกันใช้ความเสี่ยงแบบเดียวกัน ทาง TERRA ก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะ การล่มสลายของเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญที่เป็นรุ่นพี่ที่ชื่อว่า Nubit เนี่ย แล้วก็สร้างปัญหาให้กับในวงการของคริปโต โดยเฉพาะ Three Arrow Capital นะครับ ส่วนหนึ่งที่ Three Arrow Capital นะครับ มีปัญหา แล้วก็ทาง Celsius นะ มีปัญหาเพราะว่า LUNA หรือ TERRA ล่มสลายเนี่ยแหละนะครับ ทำให้มูลค่าเนี่ยกลับกลายเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจนะสำหรับ Do Kwon นะครับ ทำไมเขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเขาคิดว่าตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งมากกว่าปี สองพันสิบหก แล้วล่ะนะครับ เพราะปี สองพันสิบหก เนี่ยมันเขาคิดว่ามันมันเป็นช่วงนะครับที่ราคาตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณเข้าไตรมาสที่สามที่สี่ก็เริ่มลงนะครับ จนถึง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับ ดังนั้นตลาดคริปโตในช่วงนั้นกำลังขยายใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลือกก็มีไม่มากนะครับ ดังนั้นทางคุณโยริเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไม Do Kwon เนี่ยเขาไม่หัดเรียนรู้นะประวัติศาสตร์นะครับ มันซ้ำรอยแบบเดิมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วทำไมไม่หัดเรียนนะ ดังนั้นเขาบอกว่าการล่มสลายของ LUNA หรือ TERRA ทำให้อุตสาหกรรมของคริปโตเนี่ย กองทุนหลายตัวแล้วก็แพลตฟอร์มหลายตัวเนี่ยต่างก็ต้องพลอยล้มไปด้วย แล้วก็สร้างปัญหาเป็นโดมิโนไป ดังนั้นสาระที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะ Anchor เนี่ยหรือตัวของอัลกอริทึมเนี่ยนะครับที่ผูกเอาไว้กับสินทรัพย์เนี่ยคุณต้องเลือกนะครับว่า มันต้องมีแผนสำรองนะครับสำหรับสินทรัพย์ว่าจะใช้ตัวไหนในเวลาไหนนะครับ เสียดายที่ทาง LUNA หรือ TERRA เนี่ย ใช้คริปโตอย่างเดียวนะครับ ส่วน DAI เนี่ยใช้สองอย่าง นั่นคือดอลลาร์นะครับกับ Ethereum นั่นเองนะครับ และเราก็เห็นนะครับว่าในช่วงนี้ก็สองเหรียญน่าจะสู้กันอยู่แหละ แล้วผมคิดว่าทาง Do Kwon เนี่ยเขาก็พยายามที่จะแย่งส่วนแบ่งของ Marker Dao พอสมควรนะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ ให้ทาง Do Kwon เนี่ยโดนคอนไปเลยนะครับ คือทำให้การล่มสลายมันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องลุ้นกันตอนนี้นะครับ ว่าถ้าเกิด ส่วนตัวผมอะผมจะถือไปถึงประมาณพันดอลลาร์เนี่ย ผมต้องดูนะครับว่า Do Kwon เนี่ย เขามีการ เปลี่ยนแปลงยังไงนะ ตัวของ Anchor ของเขานะครับ ผมคิดว่ามีแน่นอนแหละนะครับ ประวัติศาสตร์คงไม่ได้ซ้ำรอยหรอก เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะไอ ช่วงจังหวะตลาดของปี สองพันสิบหก กับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันแตกต่างกันนะครับ มันเทียบกันยาก นะครับ ในหลายบริบทเนาะ ก็เป็นตัวอย่างให้สำหรับเรานะครับ ว่าอย่าทำอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยต้องศึกษาให้ดีนะครับ ความผิดพลาดก็ผิดพลาดกันไปแล้ว ก็ยังไงก็ต้องค่อยๆตามแก้กันทีหลังนะครับ ผมก็เชื่อว่า TERRA และ LUNA จะกลับมาได้อย่างแน่นอน แต่ช้าหน่อยเท่านั้นเอง เอาแหละนะครับ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าราคาไม่ค่อยเป็นใจเลย แต่ผมก็ยังหวังนะว่า USTC เดือนสองเดือนนี้ราคาจะพุ่งแรงนะ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ผมคิดว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลัง go to the moon นะ แล้วก็ ช่วงเวลาประมาณกลางเดือนธันยาธนุ กันยายนนะครับ ถึงเดือนธันวาคมก็น่าจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่ ตลาดน่าจะพุ่งแรงนะครับ เพราะมันหลายเดือนมากเหลือเกินนะ จนคนเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาได้ที่เพจเลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่ม LUNA มีกลุ่ม Cryptocurrency ด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับนี้ผมก็หวังว่า Cryptocurrency นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจกฟรี เหรียญ StarNet จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ เพียงสมัครสมาชิก MyStar สนใจติดต่อที่ Line at starnet dot city หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ